เมื่อทัพอังวะ เดินทัพมาถึงอ่าวว่าขาว ขุนรองปลัดชู พร้อมกับเสือกุย และชาวกุยบุรี ก็ได้เข้าโจมตีทันที โดยที่ทัพอังวะ มิทันตั้งตัว
นักรบชื่อยังไม่ตายบันทึกไว้ก็เป็นตำนาน ที่แขวงเมืองวิเศษชัยชาญสู้ฝ่าฟันสร้างกรุงศรี ปลัดชู ต่อสู้ผู้ไพรีเสียสละ และยอมพลีด้วยศักดิ์ศรี นักรบไทย นักสู้ ยิ่งใหญ่ คนไทย ยง เกียรติศักดิ์ซึ่งดำรงชื่อคง ไม่สูญหาย ปลัดชู ต่อสู้จนชีพวาย นักรบ บ่ชาติไทย กาย
ด้วยสรรพกำลัง ที่น้อยกว่าข้าศึก จึงทำให้ กองอาจพม่า ของขุนรองปลัดชู ต้องพ่ายศึก ล้มตาย จนสิ้นทัพ แต่ก็สามารถ ฆ่าทหาร ของอังวะ ล้มตาย เป็นจำนวนมาก จนทัพของอังวะ ได้รับความเสียหาย เป็นอย่างหนัก
คนไทย ไม่เคยจดจำคนขี้ขลาดใช่ไหมคะ ขอเสียงโห่ดังๆให้กับอดีตราชศัตรูหน่อยค่ะ อโยธยาไม่เคยสิ้นคนดีตราบใด คนไทย ไม่เคยสิ้นคนดีตราบนั้น ขอเสียงตบมือดังให้กับขุนรองปลัดชูหน่อยค่ะ แม้ตัวตายถึงไหวชีวาว่ายแม้ต้องพาสิ้นชีพถึงอาสันแม้สิ้นลมชีพบรรลายวายชีวันให้รู้กันวันพันไทยใจทรนง
หากไม่มวยก็ตักคาลับเว จิตสำนึกความเป็นไทยใจอาจหาญ ชาติกำเนิดของมุ่งหน้ามาช้านาน เราไทยผ่านจะได้สู้สู้ยิ่งได้ รวมหัวใจสู้มิรู้ว่า เข้าประจันวันฟาดมิรู้ไหว เข้าต่อตีอริราชสู้ขาดใจ ขอเพียงได้ปกป้องชาติ องอาจขวัญ
ฉากต่อไปนี้นะคะเราจะทำการแสดงนะคะในทะเลท่านผู้ชมไม่ต้องตามไปนะคะสามารถรับชมการแสดงผ่านจอมอนิเตอร์ของเราได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ฉากนี้นะคะเป็นฉากล่องลงทะเลนะคะท่านสามารถรับชมนะคะภาพผ่านจอมอนิเตอร์ได้เลยค่ะ
เท้องทะเลสีครามช้ำด้วยเลือด ทะเลเดือดคละคลุ้ง หากว่า ขาว เสียงคมดาบกระทบกันลั่นเกลียวกราว พุ่งหมักมาเคล้าด้วยเลือดเดือด แผ่นดิน พวกข้าศึกนั้นมีมากมานับหมื่น ปลัดชู สู่ฝ่าฝืนฟันแด ดิน มองเห็นเพื่อนต่างล้มตาย วายชีวิน บางสูญสิ้นถูกกดน้ำเวทนา เหล่าสี่ร้อยนักรบ จบชีวิต ฟ้าลิขิต มิอาจฝืนยืนฟันฝ่า สิ้นเพียงร่างคงเหลือชื่อลือศรัทธาดี
ตาต่อตาฟันต่อฟันมันหมายจริง มีหมายมิตรคิดศัตรูและฝูเอ่ย จากนี้ไปจักต้องสู้ให้รู้เลย
แม้ไม่มีใครรู้
ว่ากูเคย
รู้
ย่อมจบปาปจา
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
เอามันขึ้นมา
ไม่ว่าวันพรุ่งนี
แม้นตัวตายถึงวายชีวาวา
้ มันจะเป็นเช่นไร
แม้นต้องพลาดสิ้นชีพ
ก็จะไม่เสียใจ
ถึงอาสัน
กับสิ่งที่เราได้ทำ
แม้สิ้นลม ชีพมาลาย วายชีวัน ให้รู้กัน
ฟ้าและดินไม่เห็น
บรรพไทย
ไม่เป็นไร
ใจทรนง
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยเป็นสักที
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาที่เดิมได้เลยนะครับ
ใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ
นะฮะ ขอความกรุณาอย่าเดินทางด้านหลังนะครับเนื่องจากมีเอฟเฟกต์ระเบิดอยู่นะครับ
จะปิดทองหลัง
ขอความกรุณากลับที่เดิมได้เลยนะครับ
องค์ พระปฏิมา
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป
คนไทย มันก็เป็นได้แค่คนขี้แพ้
เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี อย่างสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ
คนไทย
ก็ยอมพลี
ไม่ใช่คนอ่อนแอใช่ไหมคะ
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ใครพูดว่า
ถ้ายังมั่นในความดี
ขอเสียงโห่ดังๆให้กับอดีตราชทูตหน่อยค่ะ
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
อย่ารอช้า จับไอ้ผู้นำ จับมันขึ้นมาสิวะ ท่าน เอาที่ไหนดีต่อหรือ ไป ไป
ใช้ปัญญาฟาดฟันอริราช ปกป้องชาติไทยยังยืนยงได้ เสียเลือดเนื้อสละสิ้นแม้ตัวตาย ด้วยใจหมายที่ลูกหลาน สืบสานแทน
นายท่านอยากรู้เว้ย ว่ามึง
อนิจจาถึงคราต้องสูญสิ้น
แล้วมึงมาจากที่ไหน
ทั้งแผ่นดิน ทิ้งชีวาพาใจหาย ชาติกำเนิดของปู่ย่า
ไม่พูดใช่ไหม
และตายาย ขอไว้ลายในศักดิ์ศรี วีรชน
ในฐานะที่กูส่งมึงไปเรียน ถึงประเทศอังกฤษถามมันมันอาจจะฟังไหม เฮ้ยมึงอาจจะฟังนี้ภาษานี้ออก มึงชื่ออะไรวะ พูดสิวะ ไม่พูดเหรอ พูดป่ะฮะเฮ้ย พูดสิวะ
กู ขุนรองปลัดชู นักรบแห่งแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ กูเกิดใต้กรุงอโยธยา กูยอมตาย แต่กูไม่ยอมเสียแผ่นดินนี้กับพวกมึงหรอก ถึงตัวกูจะตาย แผ่นดินนี้ และลูกหลานของกู คงจะต้องอยู่ต่อต่อไป ไม่มีวันเสื่อมคลายตราบจนชีวิตของกูจะหาไม่
จับมันขึ้นมา
ไอ้พม่ารามันสันดานหยาบ มันเหยียดหยามพุทธองค์บรมศาสตร์ มันฟาดฟันบั่นเสียนสุดวันนาม เพียงต้องการครองกรุงอโยธยา
เฮ้ยรออะไรอยู่ล่ะถอดไอ้ของขลังของมันออกมาสิวะ เฮ้ย ของกู ไม่กู เฮ้ย มีอยู่สองอัน นายท่าน มีข่าวดีมาบอก เห็นในฝีมือของมึง ให้มึง ไปร่วมทัพกับ นายท่าน เอาไปเป็นขุนศึกคู่ใจ แต่ว่าดีเรียงไหว ไอ้นักรบแห่งอโยธยา อีกไม่กี่เวลา กรุงศรีอยุธยาก็จะล่มสลายลงแล้ว จะ เอาความดี กับนายข้าหรือเปล่า จับมันขึ้นมา กูอยาก ฟังคำตอบจากมึงไอ้ขุนรองปลัดชู
แม้นต้องตายถึงวายชีวาวาส แม้นต้องพลาดสิ้นชีพถึงอาสัน แม้นสิ้นลมชีพมาลาย วายชีวัน ให้รู้กัน บรรพไทย ใจทรนง
ขอเสียงคนไทย ร่วมกันโห่ดังๆให้กับอริราชศัตรูอีกสักครั้งค่ะ
ว่ายังไง อยากฟังคำตอบจากมึงไอ้ขุนรอง พวกมึง จึงจดจำคำนี้ไว้ ทั้งชีวิต จิตวิญญาณของกู จะจงรัก ภักดี ต่อกรุงอโยธยา ไม่มีวันเสื่อมคลาย ตราบจนชีวิตของกู ถ้าหาไม่ไอ้พวกไอ้
ตีมัน
ไอ้อะไร อยากให้ได้ดีไม่ชอบ อยากตาย ไม่เป็นไร
เลือดคนไทย ไหลรวมจนท่วมพื้น อกสะอื้น ตื้นตันใจ ไร้สุขี ความชิงชังฝังอารมณ์ ทบทวี คลาหน้ามีโอกาส จะฟาดฟัน
นักรบชื่อยังไม่ตายบันทึกไว้ก็เป็นตำนานอยู่แขวงเมืองวิเศษชัยชาญสู้ฝ่าฟันต้านกรุงศรี ขุนรองปลัดชู ต่อสู้หมู่ภัยรีเสียสละ และยอมพลีด้วยศักดิ์ศรีนักรบไทย นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คนไทยผู้ยิ่งยง เกียรติศักดิ์ ซึ่งดำรงชื่อยังคง ไม่สูญหายขุนรองปลั ชู ต่อสู้จนชีพวาย นักรบบ่ชาติเชื้อไทย ยอมพลีกายที่เมืองกุยบุรี